SCG Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก SCG Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตาทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ SCG Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่ 7 เด็ดสตรี
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Young เด็ก
แอนนาไปไหนอะ รายการที่จะพาเพื่อนๆ
ย้อนเวลาไปพบกับความทรงจำในวัยเด็กที่สดใส
ซาบซ่า
กับแอนนาและหน้าที่ดำเนินรายการและ
ข้าวปุ้นค่ะ เย้ และหัวข้อเราในวันนี้ก็คือ
การ์ตูนในความทรงจำแล้วการ์ตูนในความทรงจำในวัยเด็กที่ปุ้นชื่นชอบมีอะไรบ้างหรอ
ก็มีโดเรมอน โดเรมี โดเรมี โดเรมีซอนละไม่ใช่ละ ก็โดเรมอนใช่ป่ะ โดเรมอนก็แบบเหมือนมีแมวหุ่นยนต์อะแมวหุ่นยนต์มัน มีของวิเศษหลายอย่างใช่ป่ะ ก็แบบที่เราชอบก็มีแบบคอปเตอร์ไม้ไผ่อะไรเงี้ย เออ มันจะขึ้นไปบินลอยบนอากาศได้อะไรเงี้ย แต่ความจริงคงไปไม่ได้หรอกตัวหนักขนาดนี้
<laughs>
แอนนา
แล้วโดเรมีอะ
โดเรมีเหรอโดเรมีเหรอ ก็แบบมันจะมีเหมือนแบบเป็นไม้คาถาใช่ป่ะ แล้วก็แบบไล่เวทมนต์ได้ มีหลายคนชอบมาก แอนนาชอบอะไรอ่ะ
เขาชอบโคนันใส่แว่นเตี้ยๆ10 ปีก็ไม่โตไปที่ไหนก็มีคนตายอะนะแต่ก็แบบชอบอะเก่งรู้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเศษเลือดหยดเท่านี้ก็ยังรู้ว่ามันคืออะไรรู้ว่าแบบจับตัวคนร้ายได้เข้าใจปะแต่ก็นะ ชุดดำผมมาทุกทีเซ็งอ่ะเมื่อไหร่จะโตแต่ก็ชอบโอเค
เออเหมือนชินจังเลยใช่ป่ะเมื่อไหร่จะโตแบบคือการ์ตูนทุกเรื่องแบบมันจะเริ่มจากตอนเด็กๆใช่ป่ะแต่เราอะโตแล้วมันก็ยังตัวเท่าเดิม
ใช่เออ ใช่ใช่ใช่ เราโต แล้วเราก็แก่มันก็ยังเด็กเออนะใช่แต่ก็ชอบ
ค่ะทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเราชอบอะไรกันบ้างก็อยากจะรู้ของเพื่อนๆกันบ้างว่าจะชอบอะไรกันบ้างนะ อ่ะทางนี้เนี่ย
ชอบทอมแอนด์เจอรี่ค่ะที่เป็นแมวกับหนูวิ่งไล่กันค่ะ
การ์ตูนที่นึกได้ในวัยเด็กมีอะไรบ้าง
มีโดเรมอนครับแล้วก็อุลตร้าแมน ก็ โดเรมอนก็พวก ของวิเศษเอาของวิเศษอะไรพวกนี้ แล้วก็อุลตร้าแมนก็ปล่อยพลังครับ
ตอนเด็กๆจำการ์ตูนอะไรได้บ้างคะ
ก็โปเกมอนกับดิจิมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แบบ ที่มีคนคนหนึงแบบเป็นตัวการ์ตูนตัวละครอะไรเงี้ยไปจับ monster อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นโปเกมอนอะนะแต่ถ้าเป็นดิจิมอนนี่ก็จะเป็นแบบ แนวการ์ตูนแบบ adventure อะแบบผจญภัยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีต่อสู้กับ ผู้ร้ายว่ะเออ
แอนนาวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Cartoon Network แล้วก็การ์ตูนวอลต์ดิสนีย์นะ เริ่มจาก Cartoon Network ก่อนเลยกัน Cartoon Network เป็นช่องสถานีโทรทัศน์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยภาพจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเป็นหลักก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2535 Cartoon Network ก็จะเผยแพร่ในรูปแบบของตัวเองในประเทศต่างๆ อย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกา
อินเดีย
ออสเตรเลีย
ปากีสถาน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ ลาตินอเมริกา ตุรกี อังกฤษ แล้วก็ เขาก็ใช่ไหมเนี่ย ก็จะเหลือ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ จะประกอบไปด้วยเกาหลีใต้
ฮ่องกง
ก็ไทยค่ะ
การ์ตูนเรื่องแรกในช่อง Cartoon Network ก็คือ Tom and Jerry เคยดูปะ
อืมชอบมากเลยแหละ
รู้ป่ะว่าเจอรี่อ่ะมันมีชื่อจริงว่าอะไร
อืมไม่รู้
ชื่อว่าเจเรเมียเจอรี่เมาส์
โอ้ยชื่อยาวมากเลยอะ ค่ะส่วนเรื่องที่สองนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องห้องทดลองลับของเด็กสเตอร์ค่ะปุ้นเคยดูปะ
ไม่เคยอะเป็นไงหรอ
โอ้ยไม่เคยใช่ไหมห้องทดลองของเด็กสเตอร์เนี่ยนะจะเป็นเด็กชายที่ชื่อว่าเด็กสเตอร์เขาจะมีห้องทดลองลับเนี่ยอยู่ในห้องนอนของเขาเองซึ่งในแต่ละตอนนะเขาจะต้องคอยปกป้องห้องลับเนี้ยไม่ให้พี่สาวของเขาเข้ามาแล้วก็ไม่ให้พ่อแม่รู้
ต่อมาก็ถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยนะชื่ออะไรรู้ป่ะ Powerpuff Girl ชอบมากเลย Powerpuff Girl เกิดจากอะไรรู้เปล่าเกิดจากความผิดพลาดของศาสตราจารย์ยูโทเนียมซึ่งทำการทดลองโดยการผสมเครื่องเทศแล้วก็น้ำตาลสารพัดของกุ๊กกิ๊กแล้วก็สารเคมี X โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เกิดเป็นสามสาว Powerpuff Girl ขึ้นมา
ได้แก่บอสส้มที่มีแบบว่าผมสีส้มเครื่องแบบสีชมพูชุดสีชมพูตาสีชมพูโบสีชมพูแล้วก็ บัตเตอร์คัพค่ะ
บัตเตอร์คัพนะก็จะเป็นเด็กหญิงที่มีอายุ 5 ขวบไว้ผมสั้น ใส่ชุดสีเขียวๆ ตาสีเขียว แล้วก็บัตเตอร์คัพเนี่ยเป็นสาวห้าวด้วย
คนต่อมาใช่ไหมได้แก่บับเบิ้ลเนี่ยจะเป็นสาวน่ารักของกลุ่มเลยนะ ไว้ผมทอง เก้าผมตาสีฟ้าใส่ชุดสีฟ้าเป็นเด็กน่ารักแต่ถ้าโกรธมาเนี่ยนะไม่มีใครห้ามจะได้ค่ะ แต่ว่ามีความสามารถพิเศษก็คือสามารถคุยกับสัตว์แล้วก็คุยภาษาอื่นได้เช่นภาษาสเปน คุณทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไร
เคยดูเรื่องนี้เปล่าเรื่องเนี้ยที่มันชอบทำอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เบ่งกล้ามอ่ะ
ป๊อปอายใช่ไหม
ใช่ที่กินผักโขมเข้าไปแบบผักโขมแล้วก็จะมีกำลังเบ่งกล้าม
อ๋อใหญ่นะเนี่ย
ตัวละครหลักซึ่งมีอาชีพกะลาสีเรือเดินทางมาทั้งหมด 7 คาบสมุทรซึ่งเขาพูดเสมอว่าป๊อปอายยอดมนุษย์กะลาสีเรือ ในตอนสุดท้ายอะนะเขาก็จะทำท่าแข็งแรงแบบเนี้ยเพราะเพิ่งกินผักโขมมา
แล้วก็จะเอาชนะตัวร้ายได้ทุกตอนเลย แล้วส่วนมีโอลิฟโอลิฟจะเป็นแฟนของป๊อปอายไม่รู้รักผอมบาง
แบบนี้ใช่ปะแบบนี้ใช่ปะ
บะ แล้วก็จะถูกเลยนัดกลั่นแกล้งเสมอเลยนะคะ
ไปต่อไม่ถูก
โดยที่ โอลิฟเนี่ยนะจะมีประโยคเด็ดก็คือป๊อปอายช่วยด้วยป๊อปอายช่วยด้วย แล้วก็จะมีตัวร้ายนะคะของเรื่องที่ชื่อว่าบลูตัสจะเป็นวายร้ายกล้ามโตมากๆมากๆตัวใหญ่มากๆ แล้วก็ จะปรากฏไปทุกที่ที่มีการแข่งขันอยู่เพราะว่าเขาชอบการแข่งขันกับป๊อปอายมากเลยเขาก็แอบชอบโอลิฟด้วยค่ะ แล้วก็คราวนี้นะคะมีถึงเรื่องมนุษย์ฟลินสโตนค่ะ ซึ่งไม่ใช่ครอบครัวในยุคหินจริงๆนะคะ แต่เป็นการเปรียบเปยถึงครอบครัวยุคของครอบครัวของในยุคสมัยก่อนที่กล่าวถึงครอบครัวในยุค 1960 ค่ะ โดยที่ จะมีเฟร็ดและเบอร์นี่นะคะ เป็น 2 ตัวประกอบหลัก 2 ตัวละครหลักค่ะ และเพื่อนๆจำการ์ตูนเรื่องนี้ได้ไหมคะ ที่เป็นแมวสีฟ้าตัวอ้วน ไร้หูคอยช่วยเหลือเด็กชายใส่แว่นจากเด็กชายตัวอ้วนกลมกับเด็กชายหน้ากับปะไว้อยู่เสมอเลยค่ะ รู้ไหมเรื่องอะไร ถูกต้องนะคะ เรื่องโดเรมอนนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วเขาปุ้นไปไหนเนี่ย ปุ้นหายไปไหนมา
อ๋อเราไปสัมภาษณ์คนมาแหละ
เรื่องอะไรอะ
ก็สัมภาษณ์ว่า ถ้าสมมุติว่าโดเรมอนให้ของหนึ่งอย่างเขาอยากได้อะไรกันบ้าง
อ๋ออยากรู้จังเลยอ่ะเพื่อนๆอยากรู้ปะ
อยากรู้ปะ
อยากรู้อ่ะไปดูกันเลย
ถ้าโดเรมอนให้ของหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ time machine ค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เพราะว่าอยากจะแบบย้อนเวลากลับไปก็คืออยากจะย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบคิดอะไรมากในช่วงที่เป็นผู้ใหญ่ยิ่งโตก็คือแบบปัญหายิ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคนนี้นะคะ
ก็เหมือนกันค่ะเป็น time machine
อยากได้ไปทำอะไรคะ
แล้วก็อารมณ์คล้ายๆกัน ถ้าเลือกได้ก็อาจจะแบบเลือกทางชีวิตไปอีกแบบหนึ่งอาจจะไม่ใช่อย่างนี้
ถ้าโดเรมอนให้ของวิเศษหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
ถ้าโดเรมอนให้ของพิเศษหนึ่งอย่าง อยากได้กระเป๋าโดเรมอนอีกใบหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าได้กระเป๋าโดเรมอนอีกใบหนึ่งใช่ป่ะคราวนี้เราอยากได้อะไรแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าอยากได้อะไรก็ได้อีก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 ค่ะ
โอ้ยโลภมากจังเลยนะคะ
ธรรมดาของโลกมนุษย์ค่ะ มีความโลภโกรธหลงเป็นธรรมดาค่ะ
ถ้าโดเรมอนให้ของวิเศษหนึ่งอย่างอยากได้อะไรบ้างคะ
โดเรมอน โดเรมอนคือแฟนโดเรมี่ใช่ป่ะครับ
ใช่ โดเรมอนตัวสีเหลืองไง
อยากได้ประตูวิเศษครับ
เอาไปทำอะไรคะ
ก็ได้ไปไหนก็ได้
อยากไปไหนอะ
ไป ลอนดอน ปารีสอิตาลีสเปน ได้หมดอะ
ถ้าโดเรมอนให้ของได้หนึ่งอย่าง อยากได้คอปเตอร์ไม้สัก
ทำไมเป็นคอปเตอร์ไม้สักอ่ะ
เพราะไม้สักแข็งแรงกว่าไม้ไผ่
โอ้ยโดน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  ชอบชอบ
ลึกซึ้งมาก
ถ้าโดเรมอนให้ของวิเศษได้อยากได้ขนมปังช่วยจำแบบที่แปะลงไปในหนังสือแล้ว กินปุ๊บแล้วก็จำได้เลย อ่านหนังสือจะได้จำได้ ค่ะ
เราอยากได้ประตูวิเศษเพราะว่า จะได้ไปไหนก็ได้ อยากไปเที่ยว
ไปกับเขาได้ไหม
ถ้าโดเรมอนให้ของวิเศษหนึ่งอย่างได้อะไรคะ
ก็อยากได้ประตูไปไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราอยากไปเที่ยวไหนก็ไปได้เลย
ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินด้วยเนาะ
เร็วเร็วด้วยสะดวกสบาย
ถ้าโดเรมอนให้ของวิเศษหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ time machine ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
เพราะว่าจะได้ย้อนเวลากลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองบอกว่าทำผิดพลาดอะไรอย่างนี้แก้ไขในอดีตค่ะ
เออดูดีนะคะ โอเคค่ะ
อยากได้ประตูค่ะ เพราะว่าจะได้ย้อนกลับไปหาคนที่เราคิดถึงได้ตลอดเวลา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ของวิเศษจากโดเรมอนหนึ่งอย่าง
อยากได้ หมากฝรั่งแปลภาษาค่ะ เพราะว่า จะได้แบบพูดได้หลายภาษา พูดได้หลายร้อยภาษาเลย
ถ้าได้ของวิเศษจากโดเรมอนหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ขนมปังที่มันเอาไปแปะ แปะหนังสือแล้วกินเข้าไปแล้วมันจะจำได้อะ
ไม่ต้องอ่านหนังสือสอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะได้จำได้เอาไป จะได้ทำข้อสอบได้
ถ้าได้ของวิเศษจากโดเรมอนหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ประตูครับที่ไปไหนก็ได้
เพราะว่าอะไรคะ
อยากเอาไปไว้ที่หัวใจครับประตูใจ
เสียว
เสียวมาก แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับ
ถ้าได้ของวิเศษจากโดเรมอนหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ประตูวิเศษครับ เพราะว่าจะได้ไปไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องเสียเวลา
ขอบคุณค่ะ ถ้าได้ของวิเศษจากโดเรมอนอย่างหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ ลูกอมสื่อรัก
ลูกอมสื่อรัก
ใช่แล้วแล้วก็เอาไปให้ทุกคนกินแล้วทุกคนก็จะรักกัน
แล้วไม่อยากรักใครอะคะ
แล้วก็เอาไปให้ผู้ชายกินผู้ชายก็จะรักเรา
ขอบคุณค่ะ ถ้าได้ของวิเศษจากโดเรมอนหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้สาวสวยหนึ่งคนครับ เฮ้ย ของเนี้ยโดเรมอนต้องมีสิ
มาอีกคนเนี่ย
โอเคดีดี
ได้ดูซับซ้อน <laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้าสมมติว่าโดเรมอนให้ของวิเศษหนึ่งอย่างอยากได้อะไรคะ
อยากได้ขนมปังที่ทำให้จำหนังสือได้ไม่ต้องอ่านค่ะขี้เกียจอ่าน
อยากได้เคาน์เตอร์ไม้ไผ่เพราะว่าจะได้มาเรียนทันปกติตื่นสายตลอด
อ๋อ คือจะบินมาเรียนเลยว่างั้น <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ทีนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเพื่อนๆ อยากได้ของอะไรจากโดเรมอนบ้างแอนนาอยากได้อะไร
เขาอยากได้ประตูวิเศษอะแบบว่าจะไปไหนก็ได้ไปต่างประเทศก็แอะ ก็อยากไปต่างประเทศนะแล้วก็แบบว่าไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวห้างไปอะไรตอนกลางคืนก็ไม่ต้องแบบนั่งรถติดกับใครอะไรอย่างเงี้ยสบายดีแล้วปุ้นน่ะอยากได้อะไรบ้าง
เขาเหรออยากได้ขนมปังช่วยจำอ่ะ
เห็นแกกินนะ
เอาไม่รู้ตัวถึงเป็นอย่างนี้อะ
รู้ทันนะว่าอยากได้ไปช่วยในเรื่องสอบใช่ไหม
ใช่
เราก็อยากได้แล้วเนี่ย
สำหรับวันนี้ช่วง Up to Me ก็จบกันไปแล้ว พบกันต่อในช่วง
Talk About ค่ะ
เอาละค่ะ ต่อไปเราก็มาพูดถึง Walt Disney กันบ้าง เพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่า Walt Disney เนี่ยเป็นชื่อจริงๆของคนนะคะ Walt Disney เขาเป็นผู้พัฒนาเทคนิคการถ่ายภาพยนตร์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เขาเป็นผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานที่มีจินตนาการที่สูงทำให้ผลงาน เป็นที่รู้จักของคนไปทั้งโลกเลย แล้วก็ที่สำคัญยังได้รับรางวัลออสการ์และรางวัลเอมมี่อีกมากมายเลยค่ะ ดิสนีย์เริ่มสนใจในการวาดรูปเมื่ออายุ 7 ขวบ นอกจากนี้หมอเชอร์วูดซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้จ้างให้วอลวาดภาพม้าของเขาอยู่เสมอๆ แล้วก็เขาเนี่ยสนใจในการวาดรูปแล้วก็ถ่ายภาพมากๆเลย ตอนที่อยู่ที่แมคคินเลย์ High School ค่ะ
แล้วเมื่อวอลนะคะ อายุได้ประมาณสักประมาณ 8 ขวบเนี่ยนะคะพ่อของวอลก็เริ่มป่วยเป็นโรคไทรอยด์ทำงานต่อไปไม่ไหวทำงานในฟาร์มไม่ไหวแล้ว ก็เลยจำใจที่จะต้องขายฟาร์มแล้วก็ย้ายไปเช่าบ้านแทนค่ะ ช่วงนี้นะคะวอลเสียใจมากเลยค่ะ เพราะว่า สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มต่างๆเนี่ยต้องเริ่มทยอยขายออกไปค่ะ เสียใจจนร้องไห้น่าสงสารมากๆเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เรียนอยู่เนี่ยวอลก็ทำหน้าที่เป็นผู้วาดการ์ตูนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ประจำโรงเรียนค่ะ ส่วนใหญ่นะคะการ์ตูนของเขาเนี่ยจะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ชอบที่จะทำงานด้านสงครามมากๆค่ะ โดยที่เขาเนี่ยค่ะพยายามที่จะฝึกเข้าเกณฑ์ทหารอยู่เรื่อยๆเลย แต่น่าเสียดายตรงที่ว่า เมื่อเขาพร้อมที่จะประจำการแล้วเนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ได้เลิกไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เลยได้แต่ทำงานไปวันๆแล้วก็วาดรูปเล่นค่ะ ช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะที่วอลเนี่ยเริ่มติดบุหรี่จนกลายติดเป็นนิสัยเลยค่ะ
ต่อมาวอลก็ปลดประจำการและกลับมาที่สหรัฐ โดยมีเป้าหมายว่าจะเอาดีด้านศิลปะ แต่พ่อของเขาไม่สนับสนุน ซึ่งทำให้เขาต้องออกจากบ้านมาเพื่อสานอุดมการณ์ของเขา เขาได้พบกับ Ub Iwerks และร่วมมือกันประกอบธุรกิจส่วนตัว แต่ก็ไม่มีใครอยากที่จะจ้างคนที่อ่อนประสบการณ์อย่างพวกเขา ต่อมาไม่นาน บริษัทของเขาจึงได้ถูกปิดตัวลง และเขาก็ไม่ได้มาทำงานกันที่ Kansas City Film หลังจากที่ทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อยู่ 2 ปี วอลก็พยายามตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ชื่อ Laugh-O-Gram Film Inc. ซึ่งเป็นบริษัทที่เน้นการผลิตการ์ตูนอิงนิยายสำหรับเด็ก แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จยิ่งนักค่ะ
หลังจากการสร้างการ์ตูนเรื่อง Alice in Wonderland นะคะ ยังไม่ทันจะเสร็จสมบูรณ์ดี บริษัทก็เข้าสู่สภาวะล้มละลายค่ะ วอลก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายกล้อง เพื่อที่จะได้เงินมากพอที่จะไปยังฮอลลีวูดค่ะ ณ ตอนนั้นนะคะ วอลมีเพียงแค่ผลงานของเขา แล้วก็เงินติดตัวเพียงแค่ 40 เหรียญค่ะ วอลจึงตัดสินใจที่จะเลิกเป็นนักสร้างหนังแอนิเมชันเพื่อที่จะไปเป็นผู้กำกับหนังแทนค่ะ แต่ก็ไม่มีใครจ้างเขาเลยค่ะ เขาก็เลยต้องกลับมาเป็นผู้สร้างหนังแอนิเมชันอีก เขาจึงลองส่งงานนะคะอะไรของ Alice in Wonderland เนี่ยค่ะไปให้มาร์กาเร็ต คิงเลอร์ เธอตอบรับกลับทันทีเลยค่ะ ว่าต้องการให้เขาสร้างหนังเรื่องนี้ โดยยึดเอาเรื่อง Alice in Wonderland เนี่ยค่ะเป็นพื้นงาน เมื่อได้งานแล้วนะคะวอลจึงต้องการทุนทรัพย์ค่ะ เขานึกถึงพี่ชายเขาเลย พี่ชายเขาก็คือรอยนั่นเองค่ะ รอยนะคะ เมื่อได้ยินคำร้องขอจากน้องชาย ก็รีบมาทันทีเลยค่ะ แม้ว่าตัวเขาจะป่วยเป็นวัณโรคอยู่ที่โรงพยาบาลก็ตามค่ะ และนั่นนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของดิสนีย์ Brothers Studio จุดเริ่มต้นของดิสนีย์นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นสาระความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนจาก Cartoon Network แล้วก็การ์ตูนวอลดิสนีย์แล้วก็ยังมีการพูดถึงการ์ตูนญี่ปุ่นเล็กๆ น้อยๆ ในช่วง Up to Me อีกด้วยค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ หวังว่าผู้ชมทุกท่านจะมีความสุขเพลิดเพลินแล้วก็ได้รับความรู้จากรายการของเราค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดของรายการเราได้ทาง Facebook ของ Dome Channel แล้วก็ Facebook ของแฟนเพจ Youngเด็กนะคะ
พบกับพวกเราได้ใหม่ทาง Dome Channel เพราะความทรงจำในวัยเด็กยังคงวนเวียนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ